สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่องบกโบกี้ค่ะ วันนี้นะคะก็จะพิเศษนิดนึงนะคะ เป็น Bokie's skateboarding ค่ะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนนะคะ ไปดูรองเท้าคู่ใหม่นะคะรองเท้าสเก็ตคู่ใหม่ของโบกี้นะคะ ซึ่งถ้าใครติดตามนะคะ ดูในYouTube นะคะคลิปที่แล้วเนี่ยเป็นคลิปตามใจน้อง 24 ชั่วโมงเนี่ยก็จะเห็นว่าโบกี้นะคะ ได้ซื้อรองเท้ามา 1 คู่ค่ะ ซึ่งรองเท้าคู่นี้บอกเลยนะคะว่าไม่ธรรมดาค่ะ เขาเคลมว่าเป็นรองเท้ารักโลกนะคะ แบรนด์ cariuma ค่ะ สีขาวนะคะ เป็นโลโก้สีดำแล้วก็พื้นเนี่ยเป็นพื้นกำนะคะ สีน้ำตาล เรียกว่าเป็นที่นิยมและราคาเนี่ยอยู่ที่ 89 เหรียญนะคะ ประมาณ 2,800 กว่าบาท โดยที่เขาจะบอกว่าถ้าเราซื้อรองเท้าคู่นี้ 1 คู่เนี่ย เท่ากับว่าเราเนี่ยนะคะปลูกต้นไม้ 2 ต้นเลยนะคะ ที่เขาจะนำไปปลูกที่บราซิล โดยรองเท้า cariuma เนี่ยเป็นรองเท้าสัญชาติบราซิลนั่นเองนะคะ วัสดุที่เขาใช้เนี่ยเขาบอกว่ามาจากธรรมชาติค่ะ แล้วก็มาจากวัสดุรีไซเคิลด้วยนะคะ จุดโดดเด่นเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ เชือกรองเท้านะคะ ที่มีสลักโลโก้เป็นแบรนด์นะคะ cariuma แล้วก็พื้นด้านล่างของรองเท้าเนี่ยนะคะ จะเป็นลวดลายก้างปลานะคะ ตรงกลางมีโลโก้สีเขียวสวยมากๆ แล้วก็ต้องบอกว่าเขามีจุดเด่นนะคะของรองเท้าอยู่ที่พื้นรองเท้าเนี่ยเขาทำมาจากไม้ก๊อกค่ะ ผสมกับ Mamona oil นะคะ ซึ่งเขาบอกว่ามันจะนิ่มมากๆ เรียกว่ารับแรงกระแทกได้อย่างดีเลยนะคะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยคุ้นหน้าคุ้นตากับรองเท้า cariuma มาบ้างแล้ว โดยเฉพาะในช่วง การแข่งขันโอลิมปิกก็จะเห็นว่านักกีฬาหลายๆท่านนะคะ นักกีฬาสเก็ตบอร์ดเนี่ยเขาก็สวมใส่คู่นี้กัน หรือว่าตามช่อง YouTube ต่างๆนะคะ skater นะคะเขาก็รีวิวกันด้วย ซึ่งโบกี้บอกว่าปลื้มมากๆ แล้วก็โชคดีมากๆที่ได้มีโอกาสนะคะ ซื้อรองเท้าคู่นี้มาก็สำหรับใครนะคะที่อยากเห็นบก.โบกี้นะคะ ใส่รองเท้า cariuma คู่นี้นะคะ เล่นสเก็ตบอร์ดในคลิปต่อไปนะคะ ก็คอมเมนต์มาด้านล่างเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ และเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ